คลิปนี้จะพูดเกี่ยวกับ Wallet และการคืนเงิน Lazada นะคะ ใครที่สั่งซื้อสินค้า Lazada มาแล้วนะคะ ปรากฏว่าสินค้าชำรุดแตกหักเสียหายนะคะ แล้วเราก็ได้ทำเรื่องคืนสินค้าไปแล้ว ทีนี้เราก็คงอยากรู้ว่าพอเราคืนสินค้าไปแล้วนะคะ Lazada เขาจะคืนเงินเข้าให้เราที่ไหน Lazada เขาจะคืนเงินให้เราเข้าไปที่ Lazada Wallet นะคะ ทีนี้ก็อาจจะมีคำถามอีกนะคะว่าอย่างนี้เราต้องเปิดใช้ Wallet ด้วยเหรอ เราไม่ใช้ Wallet ได้ไหม เพราะการเปิดใช้งาน Lazada Wallet นะคะ จะต้องมีการยืนยันตัวตน ต้องถ่ายรูปบัตรประชาชนสแกนใบหน้านะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะกังวลเรื่องความเป็นส่วนตัวแล้วก็ในกรณีของเพื่อนๆบางคนนะคะ ที่ไม่ได้กังวลเรื่องการสแกนใบหน้าหรือการลงทะเบียนใช้งาน Lazada Wallet นะคะ แต่กลับติดปัญหาที่ว่าลงทะเบียนไปแล้วสแกนใบหน้าแล้วนะคะ ยืนยันตัวตนแล้วไม่ผ่านนะคะ เปิด เปิดใช้งาน Lazada Wallet ไม่ได้นะคะ แล้วเงินที่เราจะเอาคืนจาก Lazada เราจะทำยังไง แบบนี้เป็นต้นนะคะ อธิบายให้เพิ่มเติมแบบนี้ดีกว่านะคะ เวลาที่เรื่องขอคืนเงินอนุมัติแล้วนะคะ Lazada เขาจะคืนเงินเข้าไปให้เอาไว้ใน Lazada Wallet เราก็จะเห็นเงินคืนนะคะ ลอยอยู่ใน Wallet แบบนั้นนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เปิดใช้งาน Lazada Wallet เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถกดเข้าไปถอนเงินเองได้เลย แต่ทีนี้เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้เข้าไปลงทะเบียนยืนยันตัวตน เปิดใช้งาน Lazada Wallet ครั้งแรกนะคะ เราก็ไม่สามารถกดเข้าไปใน Wallet เพื่อทำการถอนเงินด้วยตัวเองนะคะ เราจะต้องเข้าไปทำการเปิดใช้งาน Lazada Wallet นะคะ แล้วก็ยืนยันตัวตนสแกนใบหน้าก่อนนะคะ ในช่องมีทำคลิปเกี่ยวกับการเปิดใช้งาน Lazada Wallet เอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ทีนี้ก็มาถึงอีกกรณีหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆหลายคนจะติดปัญหาก็คือว่า เอ่อ ลงทะเบียนยืนยันตัวตนแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ผ่านสแกนใบหน้าไม่ผ่านนะคะ แล้วเราจะเอาเงินคืนยังไง กับอีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือว่ากังวลเรื่องความปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องการให้ข้อมูลส่วนตัว ไม่ต้องการให้หน้าหลังบัตรประชาชน ไม่ต้องการสแกนใบหน้าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วฉันจะเอาเงินของฉันคืนไม่ได้หรอ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยืนยันตัวตนไม่ได้นะคะ เปิดใช้งาน Wallet ไม่สำเร็จนะคะ หรือคนที่ไม่ต้องการเปิดใช้งาน Wallet นะคะ เราสามารถถอนเงินคืนจาก Wallet ได้นะคะ โดยการที่ติดต่อให้เจ้าหน้าที่เขาส่งลิงก์ในการถอนเงินมาให้เราค่ะ ใครที่จัดอยู่ในกลุ่มของคนที่เปิดใช้งาน Wallet ไม่สำเร็จนะคะ หรือคนที่ไม่ต้องการเปิดใช้งาน Wallet เราสามารถกดทักแชทข้อความไปหา Lazada นะคะ ให้เขาส่งแบบฟอร์มการถอนเงินมาให้เรา อาจจะให้เขาส่งมาให้เราทางอีเมลก็ได้นะคะ หรือทางแชทข้อความที่เราทักเข้าไปคุยกับ Lazada ก็ได้นะคะ แล้วเราก็กรอกแบบฟอร์มคำขอถอนเงินให้เรียบร้อยนะคะ ส่งกลับไปให้ทาง Lazada แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เขาเป็นคนถอนเงินแทนเราค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเราไม่มี Wallet นะคะ หรือเราไม่อยากยืนยันตัวตนกังวลเรื่องความปลอดภัยนะคะ เราก็สามารถซื้อสินค้า Lazada ได้ เวลาที่มีปัญหานะคะ ได้รับของไม่ครบ สินค้าชำรุดแตกหักเสียหายนะคะ เราก็สามารถทำเรื่องคืนได้ โดยให้เจ้าหน้าที่ Lazada เป็นคนถอนเงินเข้าบัญชีให้เราค่ะ แต่อาจจะติดอยู่นิดนึงนะคะว่าในการทำเรื่องแบบนี้นะคะ มันอาจจะยุ่งยากนิดนึงนะคะ ที่จะต้องติดต่อโน่นนี่นั่นนะคะ จะแตกต่างกับการที่ถ้าเรามี Wallet เป็นของตัวเองนะคะ เราจะถอนเงินเราก็กดถอนเองได้เลยอะไรแบบนี้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ คนที่มี Lazada Wallet ของตัวเองนะคะ จะสามารถได้รับเงินคืนเข้าเร็วกว่านะคะ การที่เราให้กับให้ทางเจ้าหน้าที่ถอนให้ค่ะ กรณีที่เรามี Lazada Wallet นะคะ เราเปิดใช้งาน Lazada Wallet เรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาที่เรากดถอนเงินคืนนะคะ เงินจะเข้าบัญชีเราภายใน สองถึงสาม วันก็เข้าแล้วนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ทำเรื่องกับทางเจ้าหน้าที่นะคะ กรอกแบบฟอร์มการถอนเงินนะคะ เงินจะเข้าบัญชีเรานะคะ ภายใน ห้าถึงเจ็ด วันทำการนะคะ โดยวันทำการของเขาจะไม่รวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าคนที่มี Wallet นะคะ จะได้เงินเข้าเร็วกว่านะคะ แต่คนที่ไม่มี Wallet นะคะ ให้เจ้าหน้าที่ถอนให้ก็ได้เงินคืนเหมือนกันนะคะ เพียงแต่จะได้ช้ากว่าเท่านั้นค่ะ ทีนี้ทั้งหมดนะคะที่พูดไปตั้งแต่ต้นนะคะ จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับว่าเงินที่คืนเข้ามาใน Wallet แล้วนะคะ เราเป็นคนถอนเอง หรือว่าเราจะให้ Lazada ถอนให้นะคะ คนที่ถอนเองได้ก็คือคนที่เปิดใช้งาน Wallet เรียบร้อยแล้ว คนที่ให้ Lazada ถอนให้นะคะ ก็คือคนที่เปิดใช้งาน Wallet ไม่ได้นะคะ กับคนที่ไม่ต้องการจะเปิดใช้งาน Wallet นะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็คงจะรู้แล้วนะคะ ว่าเงินที่เข้ามานะคะ เราจะเอาเงินออกมาจาก Wallet Lazada ยังไง ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการบอกถึงช่องทางนะคะ ที่เราซื้อสินค้า Lazada เข้าไปตอนแรกนะคะ เราจ่ายเงินให้กับ Lazada ทางไหนเวลาคืนเงินนะคะ Lazada เขามีขั้นตอนการคืนเงินเข้ามานะคะ ตามแต่ละช่องทางที่เราได้จ่ายเงินไปค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ตอนสั่งซื้อสินค้า Lazada นะคะ แล้วมีการจ่ายชำระด้วยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคาร Mobile Banking หรือว่าเป็นการเก็บเงินปลายทางนะคะ เวลาที่เรามีการทำเรื่องขอคืนเงินคืนสินค้า เงินจะถูกคืนเข้ามาอยู่ใน Lazada Wallet เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่จ่ายเงินตอนซื้อสินค้าผ่านทางช่องทางที่บอกไปแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ ถ้าเรามี Wallet นะคะ เรากดถอนเงินออกมาเองนะคะ เราจะได้เงินคืนภายใน สองถึงสาม วันเราก็ได้เงินคืนแล้วนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่มี Wallet แล้วเราให้เจ้าหน้าที่เป็นคนส่งลิงก์ถอนเงินให้เรานะคะ เงินก็จะเข้าบัญชีเราภายใน ห้าถึงเจ็ด วันทำการ โดยที่กรณีนี้นะคะ เขาจะไม่นับรวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ตอนซื้อสินค้าจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิตนะคะ เวลาที่เราทำเรื่องขอคืนเงินคืนสินค้าแล้วเนี่ย เงินจะคืนเข้าไปในบัตรเครดิตของเรานะคะ ภายในรอบบิลถัดไป แต่สำหรับใครนะคะ ที่ตอนซื้อสินค้าจ่ายเงินด้วยบัตรเดบิตนะคะ เงินคืนนะคะ ก็จะถูกคืนเข้าไปที่บัตรนะคะ ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วันทำการ ไม่นับรวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยนะคะ ก็อาจจะต้องรอหน่อยนะคะ ทีนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ตอนซื้อสินค้านะคะ จ่ายชำระผ่านทาง True Money นะคะ เวลาที่เงินคืนกลับมานะคะ เงินก็จะคืนกลับเข้าไปที่บัตรนะคะ ภายใน ห้าถึงเจ็ด วันทำการ โดยที่ไม่นับรวมวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เหมือนกันค่ะ ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ว่าคืนสินค้า Lazada แล้วเงินจะเข้าที่ไหนนะคะ เราไม่มี Wallet เราจะถอนเงินได้ไหม อะไรแบบนี้นะคะ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ